แล้ว
โหไม่รอกันเลย
5 4ไปดีกว่าปะ โอ้ย
โอ้โห
ได้การ์ดทองนะฮะไปเปิดกล่องมาเมื่อกี้ได้การ์ดทองมา
ชินยืมเงินซื้อหมอหน่อย
กูก็ได้
ไอแจกเป็นค่ะ
ยืมเงินซื้อหมอหน่อย
ผมนี่ดีใจเลยครับ
ยืมเงินซื้อหมอหน่อย
ผม นี่เราจะ
อ้าวอยู่คนละทีมกันอีกแล้วเดี๋ยวจะโชว์สเต็ปเทพหมอให้ดู
เอาเลยเอาเลยมา
จิ นดูทีมกูจินมึงดูทีมกู
ดูปืนกูซะก่อน
จินทีมมึงมีหมอเหมือนนภัส2 คนทีมกูมี3
ฮะ
ไอ้เหี้ย
อ๋อมีปัญหาทางเทคนิคนิดนิดหน่อย
นักชูชีวิตแห่งชาติเว้ย
มาแล้วหมอถือ MP5 ขนาดอย่างเดียว
หมอนี้หมอถือหญิงฮะหมอหญิงการ์ดทอง
MP5 หรือ MK5
หมอการ์ดทองฮะหมอการ์ดทอง
MP5 อ่า
จังหวะนี้เขายิงเข้าไปเอื้อก็ตายหมอการ์ดทองไม่ช่วยเหี้ยอะไรเลย
ต่อ
แล้วผมก็ไปเปลี่ยนเป็นร้อยมาใหม่ในตัวนี้
อ่า
เราทดสอบเล่นดูว่ามันโหดไหม
หมอนี่แทบไม่ต้องใช้มีดเลยนะพัส
เฮ้ยใครอยู่ด้านหลังอะ ต้องแอบรอบเข้าไป
นี่ลงก็ช้าเลยแต่ damage น่าจะหนัก
ตาย
น่าจะไหวอยู่
อยากเล่น map ที่เป็นสีเขียวมากกว่าไม่ชอบ map แบบนี้เลย
แบบชาเขียว
ไม่ใช่ อะไรแบบไปกิน
สีเขียวไอ้สัตว์ กูยังไม่ตายอืด
ลาก่อน
นภัสเมื่อกี้อุตส่าห์หลอดเต็มเลยเชียวไอ้เลว
วู้สไลด์
หญิงแกงหญิงแกงหญิงเอือหญิงแกงเปิด
ทำไมทำไมเพื่อนเราตายกันไวจัง
ดูท่าปิว ดูท่าปิว
เป็นอะไรทีมมึงนี่ทีมมึงเป็นโอ้
ทำไมครับที่ผมไปแล้วครับ
เอื้อหมอมาจากไหน
นภัสรู้ไหมตัวนภัสรู้ไหมตัวสไนทีมนายเป็นยังไง
เป็นไง
กระโดดหลบกระสุนได้ทุกนัดหันมายิงนัดเดียวไม่ต้องเล็ง
เยโด
โอ้ย มันโปรเปล่าวะ จีนถ้าเกมนี้มีโปรแล้วว่าไง
เฮ้ยนภัสขึ้นลิฟต์ด้วยขึ้นลิฟต์ด้วยขึ้นลิฟต์ด้วยมีแฮกมีแฮกเกมนี้มีแฮก
<laughs>
โอ้ยมันแฮกเอาทุกเกมเลยนะในชีวิตมึงเนี่ย
เกมนี้มีแฮกหมอมีแฮกแต่ผมไม่แฮกไง
การแฮกถือเป็นการโชว์ความกาก
ผมไม่อยากตัวกาครับผมไม่อยากตัวกานภัสโดนสวยก่อนเร็ว
โดแล้วไม่ตอนแล้วเข้าไปเจอ
เกมยัง
engineer ตาย
อื้อตาย ไม่อยากทุบชีวิต้ตื่นขึ้นมา
วู เอื้อ
เอื้อ
หลับคู่
นภัสทุกทีอ่ะ ตายทำไม
เอื้อ
เล่นตัวนี้ก็ไม่เร็วนะก็มันดี
<laughs>
หมอช่วยตัวเองไม่ได้หรือไงหมอ
หมอไม่มีมือปัญญาไม่มีมือปัญญาช่วย
ยา
ที่ชุบตัวเองได้มันดันไม่ชุบตัวเอง เพราะกูยังไม่เห็นมึงใช้ชุบตอน
มันเตะใครอ่ะ
โอ้มัน
สลับทีมเหรอไม่เลือกโนเลือกโนโหวตเลือกโนโหวต
กระตุกไอ้สัตว์
F2 F2 เลือกโนโหวตเออนะครับ
กด Alternate F4
ทำไม
อันนี้เขาทำอะไรอ่ะทีม แจ็คอันนี้เขาจะทำอะไรเนี่ยโบสอะไรกันเนี่ยไม่ทันมอง
น่าจะสลับทีมกันนะ
สลับทีมใช่โหวตสลับทีม
โหวต fail
โหวต fail โหวตไม่สำเร็จ
ใครดีออกไป
ไอ้แจ็คกูรู้มึงยังไม่ตายกูรู้มึงยังไม่ตาย
คือ ไม่กำลังจะ
กูรู้มึงยังไม่ตาย
สวัสดีชาวโลก
จริงนะทำไมรอบนี้มาแล้วมันยากแปลกๆ
เออระเบิด
เราฟื้นได้เราไม่เป็นไร
นภัส
นภัสชุบทีเพิ่มเลือดให้หน่อยนภัสเพิ่มเลือดให้หน่อย
นภัส นภัส นภัสกระสุนนายเจาะไอ้พวกห่านี้เข้าไหม
เช่า
เออนภัสไม่เพิ่มเลือดให้เลยว่ะ
เข้าทำไมมัน
เพิ่ม ไม่ได้เราไม่มี skill เพิ่ม
กูรู้แล้วทำไมกูฆ่าใครไม่ได้เลย
มาเพิ่ม นี่นภัสมากูระเบิดเสร็จสิ้น สุดท้ายไม่ตอนนี้ปุ๊บแม่งก็มาขึ้นมาทันทีในเกมนี้
กูไม่ถนัดแบบนี้เลย มึน
ฮู้สวัสดี เฮ้ยกับระเบิด
โอ้โหแม่งไปนู่นแล้วเสียดายเสียดาย
เราเหยียบกับระเบิดเต็มๆ
พาร์ทเป็นไรอะ เจ็บไหมเพื่อน
ไม่เจ็บหรอกนะชิ้นแหลกเป็นชิ้นๆเลย
แล้วไม่ค่อยเจ็บ
ใช่ไม่เจ็บแต่ตายเลย
รู้แล้วทำไมไอ้พวกนี้รู้แล้วทำไมทีมนายมันเก่งจัง
ทำไม
มันกระโดดหลบ
เรามีป้อมปืนนะเว้ยแล้วเราไม่กลัวที่จะใช้มันด้วย
โอ้อะไรวะ
อ้ายขึ้นลิฟต์มาได้ไงเนี่ย
เออเฮือ
จริงกูก็อยู่บนลิฟต์นะ
sniper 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 down
ถ้าคลิปนี้ผมไม่ลงอาจจะมีปัญหานิดหน่อยแต่ตอนนี้ไม่น่าจะมีเอ้ยเราด้วยอย่ากดลิฟต์ปิด
ลิฟต์หนีบนิ้วโอ้ย
เอ้ย
ลิฟต์หนีบนิ้ว
แจ็คลาก่อน
แจ็คแม่งเกรียนว่ะยังไม่ตายกูรู้มันยังไม่ตายแต่
ไม่แจ็คไม่ได้เป็นหมอ
แจ็คเป็นไรอ่ะ ก็เป็นหมออยู่
เฮ้ยทำไมเรากู้ระเบิดไม่ได้
งอกดจีเพื่อดูปืนนะกดจีเพื่อดูปืนงอก็เท่ ใช่เวลาดูไหม
จะตายอยู่แล้ว
ดูปืนแป๊บอ๋อมันทุย
Reloading ตัวเกียนฮิวได้
ไปปรับความไวเมาส์มาไม่ใช่อะไรหรอก
ไม่เชื่อ
เราก็ปรับมันเร็ว
โอ้ยยังไงกูก็สู้ตัวแท้งไม่ได้อยู่ดีอะ หมอบ้าอะไรวะสู้แท้งได้
ตูม
เป็นอะไร หนีก่อนหนีก่อน ดูปืนแป๊บงอเท่ไปดีกว่า
ชิน จำ AK ได้ไหม
เอเคอีกแล้วเหรอ
ไม่เอาอ่ะไม่ได้เอามา AK โหดนะ
โอ้สัตว์อะ
อู้
ยิ่งเล่นยิ่งมืนไอ้เหี้ย อะไรของมันวะ
ปาระเบิดไปแล้ว
เอื้อกับระเบิด
ติดตั้งระเบิดติดตั้งระเบิดเลย
ทำอะไรครับ
ปกป้อง
โอ้โหเย็ดเด้
ไอ้เหี้ยไอ้
ปกป้องระเบิดเร็ว
ทางเดียว
โอ้ย
มาแล้วมาอีกทางนึงแล้วเข้ามาอีกทางนึงแล้ว มันยัดออกมาว่ะ ตายหมดเลย
เร็วๆเถอะนะ
ไม่
3 นาทีเกมจบ
ทำไมมันเกิดทำไมมันเกิดช้ากันจังวะ
ตายเบิดอ่านเลยนะพัดเจ็บตัวปลายเบิดเข้าเลย
เราไม่มีระเบิดลืมแล้วเหรอ
นภัสทีมเรามีฝรั่งพูดอยู่
เดี๋ยว มันไม่เข้าไมค์ก็เดี๋ยว
มันก็พูดไม่เยอะนะพูดแค่นิดเดียว
แหละ ด้านหลังกูใครตุ๋ย
โอ้ยชีนเราโดนตุ๋ย พวกเกย์
ไม่ไหวไม่ไหว ดูปืนแป๊บเท่ดีงอ
พอใช้ตัวละครใหม่รู้สึกการเอาสกอร์ของเราเนี่ยมันจะยากขึ้นนะ
เมื่อกี้ทำใคร
หลัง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 
การ์ดทองไอ้เหี้ยการ์ดทอง ดูเสื้อก็รู้แล้วการ์ดทอง
ยังไม่ตาย
ดูเสื้อแจ็คแม่ก็รู้แล้วว่าการ์ดทอง วิธีดูว่าการ์ดไหนเป็นการ์ดไหนดูสีปืน
อ๋อรู้แล้วทำไมกูฆ่าพวกมึงยาก
การ์ดทอง
ช่วยด้วย
การ์ดยิ่งการ์ดหรือว่าสูงๆนี่ยิ่งค่ายิ่งปืนยิ่งกาก
ปืนระดับเท่ากันของไอตัวละครเนี้ยปืนจะเข้ากันหมด
เออ
ก็คือจะกากเข้ากันหมดอะ
เอ้ยใครก็ได้มาฮิวหน่อย
เป็นอะไรนี่กระโดดหลบกันอยู่จ้ะ
ใช้ปืนพก
เป็นลิงกันเลย กูเริ่มเกลียด
เฮ้ยระเบิด
ใช้ปืนพกผ้า ใช้ปืนพกผ้าเปลี่ยนใจดีกว่า เปลี่ยนใจละไม่ต้องใช้ปืนพกผ้านภัสตื่น
เอือ ตื่นอะไรตายกันหมดแล้วเนี่ย
ไอ้แจ็คเอาระเบิดไปกิน
ทำไมแบบนี้นานจัง
เออ
แต่ก่อนชนะง่ายนะเนี่ย
แต่ก่อนชนะง่ายแต่ตอนนี้ AK ไงนภัสมึงไม่เอา AK มา
ก็ได้ข้างหน้าเอ้ยอย่าปิดลิฟต์
คุณรีบหนี ดูนภัสดีกว่า เอ๊นภัสอยู่ไหนวะ
วู้ฮู้
ไม่เจอ
คงเจอเหรอนะโดนระเบิด C4 แล้ว
การ์ดทองไอ้เหี้ยการ์ดทอง
เอื้อเจอกับระเบิดอีกลูก
เดี๋ยวเราอาจจะมีการมาเปิดกล่องนะเปิดกล่องกี่กล่องแล้วแต่เรา
10 กล่องเหรอ
เอา10 กล่องก่อนแล้วกัน
เปิดกล้องแทนได้ไหม
แล้วค่อยเปิดกันคลิปอื่น
เปิดกล้องใช่ไหม
เปิดอุ้ย เข้ามากวาดเข้ามากวาดเอือกวาดขยะ
ตก มากวาดขยะจ้า
เฮ้ยรีโหลดช้า ไอเอาไว้ตอนระยะสุดท้ายก็เต้เร็ว
สวัสดีแจ็ค
อุ้ย
ไอ้แจ็คได้ไงแจ็คอยู่นู่น
บ้า
เอือ ต้องซ้ำเพื่อความชัวร์
เออ
นภัสเข้าหลังกูจะดูลิฟต์
เอาหลังจะดูลิฟต์
กูนึกว่าไม่มีใครขึ้นมาไงเห็นมึงไม่ขึ้นมานานกูก็เลยคงไม่ขึ้นมามั้ง สักพักก็ไม่มาเลย กูเครียด
ก็แต่
หมออย่าเพิ่งตาย กูช่วยมึงนะนะหมอ กูช่วยมึงไงกูช่วยมึงนะกูช่วยได้เท่านี้ เกือบรอดแล้วเชียวถ้ากูไม่ขยับตัว
เออเฮือ ไม่ overtime อ่ะ
เกมนี้ไม่มี overtime
มีวางระเบิดไปปุ๊บมันจะ overtime
วางไม่ทันกันนะดิ
เย้สกอร์แค่ 2,000แต่กูก็ดีใจเพราะกู
สกอร์ที่โหลอีกแล้ว
กูได้ 3,000
เจ็บมือ กูเจ็บมือมากเลย
เอาสัก2 map แล้วกัน
ขอไปเอาข้าวก่อน
แล้วแต่
มีการไปเอาข้าวก่อนด้วย
ชินตาย
กูตายคนเดียวโคตรเหงาเลย
และก่อนชิน ฮะ ป้องกันอยู่ไม่ชิน
ถ้าเชื่อ เช่ เหมือนใครนินทา
เรานินทา
First, defend the extractor fan controls.
เฮ้ยน่าเบื่อ
Then stop them fighting their way down the escalators.
ดูดิ คนยังยืนกันอยู่เลย
Finally, don't let them destroy the pump controls.
ศัตรูจะมาพังที่นี่เราต้องป้องกัน
มากูแบบเอ้ยไม่เอาหมอ
โอ้ยโทษที
Don't let them plant C4 on the objective.
เราเป็นตะพือแล้ว
โอ้ยช่วงนี้ไม่สบาย เป็นหวัดตัวร้อนเป็นไข้กระต่ายกระตับตับพิการอาหารไม่ย่อย
ก็ต้องไม่ต้องหมอ บทใช้โคนอฟ อือชื่อชอชอ
Defuse the C4.
วันนี้ที่เราช่วยใช้มีดให้
ขอบคุณน้ำพัดเราไปคุมด้านล่างเลยเลยด้านล่างมีตัวนึงด้านล่างมีตัวนึง
เอื้อ ชินเราตายเข้าไประเบิดเครื่องใส่หน้า
ระเบิดระเบิด
ศัตรูเครื่องระเบิดใส่หน้าเราอะ
ตกใจ
C4 defused.
นะคะมาพบกันในนี้ทีมันมาแล้วมันมาแล้ว
เป็นไง ฆ่าได้เยอะขึ้นช่วงนี้
มันบุกเข้ามาแล้วมันบุกเข้ามา
เฮ้ยชินระวังกับระเบิด กู้ก่อน
กูแทงเอง
ระวังข้างบนระวังข้างบน
สองอยู่
มาแล้ว ฮิวแป๊บ ชินของกันเราทีเราจะเกิด
หิวไม่ได้หิวไม่ได้มันมาแล้ว
ทำใครเมื่อกี้
นภัสฮิวซีฮิวซี
ฮิวไม่ได้ไม่ใช่
มันมีให้กดฮิวอยู่ฮิวตัวเองอ่ะฮิวตัวเอง กดฮิวตัวเอง มันฮิวมาให้กูด้วย
อ๋อ
ไอ้เหี้ยปาแบบวืด นภัส
ระวังข้างบนมันมาแล้ว
กูเหลือแต่ปืนพกแล้วเหลือแต่ปืนพก
หมอปะ หมออุตส่าห์พักเที่ยงอยู่
หมอพักเที่ยง
ตายเลย
หมอว่าไหนมาพักเที่ยงเหลือ5 นัดกระสุนเหลือ5 นัด
ต้านเอาไว้ต้านเอาไว้เดี๋ยวไปช่วย
ไม่พอสู้แน่เลยว่ะ
มาแล้ว
มันเปลี่ยนเวนเปลี่ยนเวน
ชิน
ขอไปเติมกระสุนก่อนเปลี่ยนเวน
หน้าคุ้นๆนะคนเนี้ย ไม่
นี่ <laughs> ปั๊มหัวใจ
เร็ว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 โอเค
แจ็คกรูสัตว์ปั๊มหัวใจให้
แล้วจะมันไม่ตื่นเลยนะ มาต่อ
โอเค
กระสุนพร้อม
ปืนกลหนักใช่ไหม
<laughs> มาใส่ปาเปิดเข้าไปก่อน
ชินด้านข้างโดนถล่มเดี๋ยวมาไปช่วยเขาแป๊บ
ไอ้แจ๊คมันมา พาแจ็คมา มันมาแล้วมันมาบุกเต็มเลยมันบุกเข้าทางซ้ายมันบุกเข้าทางเอือ ไม่
ตาย
นภัสรีบไปซ่อมประตูด้านซ้าย
ตาย
ตายอ่ะ
Defuse their bloody C4.
เดี๋ยวเราไปซ่อมประตูก่อน
ชินเดี๋ยวเราซื้อ snipe
ต้องซ่อมต้องซ่อมต้องซ่อมเลย
เรา ต้องไงดีอะเราซื้อ sniper ดีกว่าเสียเงินซื้อ sniper ส่วน หมออะ เติมเอา
งอ หลังเข้าหลังเข้า
มันใช้ดีจริงๆนะหมอ
กูทีกูทีหมอใช้ดีเหรอ
เนี่ย
เลือดกูจะหมดแล้วเนี่ยมาฮิวกูที
C4 defused.
หมอใช้ดีสำหรับตัวเองไม่ได้ใช้ดีสำหรับเพื่อน
ปาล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 า
หมอฮิวกูที เออขอบคุณ แล้วมันมาอีกประตูนึงว่ะ เดี๋ยวขึ้นมาก่อนเพื่อน ไม่ต้องเตะขึ้นมา
เราจะตาย
จริงๆน่าจะยิงไอ้คนที่คิวเพื่อนเมื่อกี้
กระสุนเติมเร็วๆดิ เติมช้าๆตามมัดเลย
สังหารได้หมดใครโดดลงมาสังหารเลยชิน
ไปว่ะ
เอื้อระเบิด โอ้ยเปลี่ยนตัวไม่ทันอ่ะชินจะเป็นปืนกลหนักด้วยสักคน
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว มาฮิวก่อนมาฮิวกู
ฮาเลลูยา
ฮิวที นั่นแหละด้านบนมาว่ะด้านบนมาว่ะด้านบนมา
ชินหลบหลบหลบมุม
เออตาย หยุดที ปาระเบิดแล้ว
นี่ฮิว
ฮิวแบบโคตรคอมโบ สมาร์ทเซล โคตรโคตรทำงานเป็นทีมอ่ะ
ประตูปิดแล้ว
ปิดแล้วครับปิดแล้ว
เฮ้ยข้างบนมีอีกหนึ่งคน
สอยแม่งเลย
เอาเลือดไหม
ส่วนมือไปจากไหนวะ เรือไม่เอาเต็มอยู่เต็มอยู่
นี่ฮิว เราฮิวตัวเองก่อนแล้ว
ไปบนขึ้นฟ้าเผื่ออาจจะมีคนโง่มาเหยียบ ไม่มี
ทีหลังมานี่นี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้มานี่นี่
ไหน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 
นี่หนักตักตัก
เอื้อ
ไม่เอาอ่ะเอ้ยมีคนตายข้างบนอ่ะเออตาย มันมาแล้วมันมาแล้ว
ดีนะพัด
สวัสดี
มันตายแล้วแล้วกูก็ตายแล้ว แล้วมันก็มาวางระเบิดแล้ว
ตาย
ยังไม่ตายเพื่อน
เดี๋ยวเราต้องไปซ่อมประตูด้านซ้ายต้องซ่อมประตูด้านซ้าย
แจ๊คทำไมนายโหดร้ายอย่างนี้
ก็เราไม่ใช่คนไงเพื่อน
เดี๋ยวเราใช้ปืนกลหนัก
เดี๋ยวเราไปซ่อมประตูด้านซ้าย ซ่อมไม่ได้มันมาดักมันมาดัก
ใครเล่นเก่งๆครับต้องปรับความไวเมาส์ให้สูงสุดเลย
ขอซ่อมก่อนซ่อมก่อน ฮิวที
โทษทีมีแค่ลูก
อยู่ประตูด้านซ้าย
C4 defused.
ชินโทษทีเราตัวปืนกลหนักแล้ว
ตายแล้วตายตายตายอุ้ยด้านหลังหลังกู เอือ
เป็นไรไหม
ด้านหลังอ่ะ เดี๋ยวส่องให้มีคนวางระเบิดข้ามไปก่อนข้ามไปก่อน ยิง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  มันวางระเบิดสำเร็จไปกู้ไปกู้ไม่ต้องสนใจกูไปกู้ไปกู้ไม่ต้องสนใจกู
ใช้ที่ซ่อมรถกูเนี่ยนะ
เออไม่รู้ทำไม
Defuse the C4.
ชินคุ้มกันที
C4 อีกแล้วเก็บระเบิดแล้ว
ระเบิดระเบิดมา
ไอ้แจ๊คมันเออไม่เนียนนะไม่เนียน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 เลย
บนหัว
<laughs> โอ้เฮ้อใครมาปา
<laughs> กระจุยกระจาย
ไอ้กูพูดเมื่อกี้กูพูดไปแล้วนะบนหัว
กูก็มองไอ้แม่มองดิ
เฮ้ยกูระเบิดกูระเบิดเร็วระเบิดจะทำงานแล้ว
รู้ไหมทำไมกูบอกบนหัว
ทำไม
กูเห็นเพื่อนกูปาระเบิดกูโงมา
โอ้
แล้วแม่งโคตรเกลียด
กูระเบิดเลยแล้วโอ้ยระวัง ซุ่มโจมตี
นี่ขายได้ไหม
ระเบิดวางใส่ตัวเอง
ไม่เป็นไร
ตายปืนพกลอยอยู่กลางอากาศ
They planted C4.
วางอีกแล้ว
เดี๋ยวต่อไปเปลี่ยนเป็น AK แล้ว
อย่ามากู้เอือ
ระเบิดทำงานหมดแล้ว
ไม่ระเบิดด้านซ้ายไปกู้เร็ว
เฮ้ยชินถอยกำลัง
Some people need to go from the top.
ฝรั่งพูดแล้ว
หลังเริ่มหมดแล้ว
เนี่ยขนาดหมอกินข้าวอยู่นะ
ลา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 
เอือกูไม่ทัน
สวัสดีแจ็คไม่ได้เจอกันตั้งนาน
เพื่อกำลังจะชุบตัวเอง
C4 defused.
นี่โฟร์ฟี ผมไม่เก็ต ไม่ใหม่ผมเป็นไงบ้างฮะสัซื้อมาใหม่
ขอเลื่อนหน่อย
หล่อไหมหล่อไหมเออ อุบาทใช่ไหม
ใจเย็นมึงต้องสู้กันอีก7 นาที
เล่น7 นาทีเนี่ย แล้วมึงมาทำไม
วันนี้แจ็ค
มึงมาทำไม7 นาทีแล้วมึงมาทำไม
เอ้า มาวางระเบิดสิหรือมึงจะให้กูยืนอยู่นิ่งๆแล้วคอยยิงพวกมึงให้ตายทีละคน
เออใช่
กระสุนจะหมดแล้วไปเติมกระสุนแป๊บ
มึงขอกูเองนะจิน
เธอเออเธอ
ที่เราไหนเราเติมกระสุนกับเลือดอยู่
Defuse the C4.
ไอ้นี่ใช้โปรอ่ะไอ้นี่เล่นโปรอ่ะไอตัววางระเบิดคนผู้หญิงคนนี้
ใครวางระเบิดใครเข้ามาวางระเบิด
ระเบิดด้านซ้ายไปคู่กันนะพัดไป
ตาย
ระเบิดด้านซ้าย
มีแต่คนสนใจกูแฮะ
ไม่ทันนี่หว่า
ป้อมปืนทำงานยากมากไม่เหมือนใน Team Fortress เลย
เออ มันเฉียดสีตรงครับ
ชินทำไมป้อมปืนไม่เห็นเหมือนใน Team Fortress เลย
จะรู้ไหมล่ะ
หมุนได้รอบทิศยิงแรงด้วย แม่นทุกนัด
เราไม่เป็นคนพัฒนา
เอ้ยแจ็คอย่าฟื้นเดี๋ยว
ตายแล้วสัตว์
เอื้อระเบิดใส่
Objective destroyed.
เราแพ้ว่ะ
ชินโดนระเบิดใส่
อืม อะไรข้างบนวะ
ชินเราตายอยู่คนเดียว
ฟัก เราตายหมดทุกคนแหละ
ไม่ระเบิดอัดใส่เมื่อกี้ไง
อ๋อตายหาย
เย้ได้หีบใหม่เก็บไว้เก็บไว้
เฮ้ยกล่องใหม่เดี๋ยวเปิดเลย
ไว้ทำคลิปเปิด
ขอจบคลิปเพียงนี้แล้วกันเริ่มคอแหบแล้วเริ่มคอแหบแล้ว
ชิน ไม่เอาไว้ทำคลิปเปิด โอ้
ขอจบ part 2ของเจ้ากันบ้าน